สวัสดีจ้าครับวันนี้เรากำลังจะกลับไปกรุงเทพกันนะ ตอนนี้ของเต็มหลังรถเลย อย่างที่เห็นอันนี้เต็นท์ด้วยพุ่งมาไม่รู้ แต่ว่ากระจกหลังมองไม่เห็นไม่มีปัญหาเพราะเรามีกล้องหลังนะยอดเยี่ยมส่วนเพลินนี่ป่วยหนักเลย อาการเมื่อเช้าอ้วก ก็
อ้วกแตกขี้แตก
อ้วกแตกขี้แตกเลยหนักก็ แต่เดี๋ยวเราไปแวะ จุดพักรถไหมจุดพักรถหรือว่าให้ให้ไวไวกว่านั้นเซเว่นอะแวะปั๊มนี้เลยปะ
เซเว่นนี้
เซเว่นปั๊มนี้เออเซเว่นปั๊มนี้เลยแล้วกัน เดี๋ยวต้องแวะซื้อข้าวให้เพื่อนกินเพราะว่าเมื่อเช้าเพื่อนอ้วกไปนะโอเคยังไงเราไปเริ่มวันกัน แล้วก็ตอนเช้ายังไม่มีประชุมเพราะวันนี้เรามีประชุมบ่ายเดี๋ยวเรารีบกลับไปเพื่อไปประชุมกัน ไปเดินทาง กลับมาถึงห้องแล้วนะ เรียบร้อยตอนนี้ set up อะไรทุกอย่างรอเตรียมประชุม แล้วก็ย้ายงงย้ายงานอะไรเสร็จ แล้วก็ตอนนี้หิวก็เลยลงไปเซเว่นก่อนเพราะว่ามีประชุมตอนบ่ายครึ่งตอนนี้ยังไม่บ่ายเลยเพิ่งเที่ยงครึ่งแล้วก็เพลินนอนสมอยู่ข้างบน คิดว่าน่าจะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งติดเชื้อแหละเพราะว่าทั้งอ้วกทั้งอืดไหลเลย ซึ่งเป็นห่วงมากๆแต่ว่ากูก็ดูแลเท่าที่กูทำได้นะ เดี๋ยวไปหาอะไรกินเซเว่นก่อนโอเค มึงกูกินข้าวทำงานประชุมอะไรไปเสร็จเรียบร้อยแล้วกูเพลียมากเลย กูไม่รู้กูติดหวัดเพลินหรือเปล่าแต่แบบแม่งเหนื่อยเพลียๆมาก แต่ว่าเพลินเพลินแค่มีไข้นะก็ไม่รู้มันจะเป็นหวัดได้ไง อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน แต่วันนี้ก็น่าจะเป็นอีกวันที่ไม่ได้ไปออกกำลังกาย เมื่อวานก็ไม่ได้ออกกำลังกาย เพราะคิดว่าแพ็คคงแพ็คของอะไรก็คือเต็มที่แล้ว แล้ววันนี้ก็ป่วยเลย แบบกูง่วงอ่ะ กูแบบกูทำงานเสร็จอ่ะปุ๊บกูนอนเลย กูนอนแล้วนี่กูยังง่วงอยู่เลย กูยังเพลียอยู่เลยเนี่ย กูไม่รู้เป็นเลย ขอให้ไม่ป่วยมากแล้วกันนะ แต่ว่ามีเจ็บคอหน่อยๆนะเพลินของเขา เดี๋ยวกูปิดม่านแล้วก็เดี๋ยวคงนอนพักนะ วันนี้ขอโทษนะ ถ้าไม่มีคอนเทนต์ไม่ได้ไปวิ่งเนาะ พักผ่อนหน่อย กูพักผ่อนกินข้าวเย็นอะไรเสร็จเรียบร้อยตอนนี้หิวแล้ว เพราะว่าตอนเย็นนี่ออกไปซื้อของมาทำชาบูกินนะ ส่วนเพลินๆนี่ ตอนที่กูกินข้าวนี่อาการดีขึ้นปิดแอร์ แต่พอเปิดแอร์แล้วตอนนี้เริ่มเปื่อยใช่ไหมเออ ก็ไม่รู้ แต่ว่ากูโอเคขึ้นแล้วนะ คิดว่าพรุ่งนี้น่าจะทำงานได้เต็มที่ วันนี้นี่คือตอนแรกอะคิดว่าไม่ได้ทำอะไรเลย ชิวๆแบบประชุมนู่นนี่นั่น แต่ว่าเพิ่งนึกได้ว่าตอนเช้านี่ก็คือ เก็บคงเก็บของอะไรขับรถกลับมาจากชลบุรีนะมีหน้าถึงเหนื่อยเพิ่งนึกได้ดีที่มีเวลาจังหวะเวลาได้พักผ่อนซะหน่อยนึงนะเดี๋ยวคุยอาการกับเพลินๆก่อน
ไม่คุย มันเป็นไข้หนาว
ไข้หนาวสั่น
แล้วก็ปวดตัวแล้วก็จะอ้วก
จะอ้วกด้วยเหรอสรุปคือเพลินติดเชื้ออะไรวะ
ไม่รู้
หรอพรุ่งนี้จะกินกาแฟโอซีได้ไหมกินกินกาแฟแบบกาแฟร้อนก็ไม่ได้ด้วยเหรอ
ไม่กิน
ไม่กินเหรอโอเคทุกคนเอาใจช่วยเพลินๆนะส่งกำลังใจนะกดไลค์กดแชร์นะอืมขอให้เพลินหายไวๆ
แน่นจมูกด้วย
แน่นจมูกด้วยเหรอแต่ว่าตอนไม่ได้เปิดแอร์นี่ไม่เป็นเนาะโอเคหายไวๆนะครับ
<sighs> หรือว่าผมผมจะปิดแอร์แล้วก็เปิดพัดลมแค่ปุ่มปุ่ม
อืม
ต้องหายใจไม่ออก
นั่นแหละครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เพลินๆนะคลิปวันนี้ก็เพลินๆป่วยนะเฮ้ยเพลินเขาลืมหยิบมาป่ะ item เพิ่มความน่ารักของเขาอ่ะเขาลืมหยิบมาจากห้องเพลินป่ะอุ้ยเชียเอ้ยแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะกลับไปขนกันอีกทีหนึ่งวันอาทิตย์อะไรงี้เดี๋ยวค่อยว่ากันนะโอเคจริงๆวันนี้ก็น่าจะพอนี้เพราะว่าอยากให้ทุกคนพักผ่อนนะครับพวกมึงด้วยนะอย่าทำงานหนักนะเข้าใจไหมแล้วก็เรียนก็พักผ่อนกันบ้างไม่ใช่แบบไปเรียนอย่างเดียวไม่รู้สอบกันไปแล้วนี่สอบกันเป็นยังไงบ้างดีไหมน่าจะดีนะถ้าไม่ดีก็พักผ่อนนะสู้ๆเจอกันพรุ่งนี้สวัสดีจ้าครับ